สวัสดีครับศิลปินเมืองยะโมวันนี้ จะพาท่านผู้ชมไปดูมะนาวฝาแฝดไปดูกันเลยครับ อ่านี่ก็ น้องหมาก็มานั่งเฝ้าเป็นกำลังแรงใจให้นะครับ ครับนี่ก็คือมะนาวฝาแฝดนะครับ มะนาวฝาแฝดลูกใหญ่นะครับ ดูนะครับท่านผู้ชม เห็นไหมฮะลูกมะนาวฝาแฝดครับ เหมือนผลไม้เลยครับท่านผู้ชม เป็นลูกใหญ่ครับมะนาวที่เราปลูกเองนะครับ ตัวนี้ก็ไม่มีสารเคมีนะครับ เราก็ปลูกแบบธรรมชาติครับ ก็มี น้องหมาเป็นกำลังแรงใจให้นะครับว่าไงคุณปุ๊กลุก เขาก็คลอดลูกไม่กี่วันนี้เองนะครับ นี่ก็คือผลไม้นะครับ ที่เราปลูกเองนะครับไม่มีสารเคมีนะครับ ครับนี่คือคือฝรั่งกำลังออกลูกดกเลยนะครับ ท่านผู้ชม ตามไปด้วยมะละกอครับ ที่เราปลูกเองนะครับธรรมชาติ บรรยากาศรอบบ้านนะครับ มะนาวปีนี้ น่าจะดกอยู่นะครับท่านผู้ชม น่าจะดก ลูกใหญ่นะครับ เห็นลูกนึงนะครับท่านผู้ชมเห็นลูกนึงไหม ก็ น้องหมาก็เอาคันคันคัน คันคันเป็นไรคลอดลูกไปไหนลูกลูก อืมฮะ คลิปนี้ก็จะให้ดูมะนาวฝาแฝดนะครับ มะนาวฝาแฝดนะครับลูกใหญ่นะครับ ต้นต้นอ้นต้นเลยนะฮะ สุดยอดนะครับ มะนาวฝาแฝด ดูนะครับ ลูกใหญ่นะครับเดี๋ยวมันจะหลุดนะฮะมันเริ่มแก่แล้วอยากให้มันหล่นเองธรรมชาตินะครับ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับ ก็ ฝากเป็นกำลังแรงใจให้กับ ทีมงานเราด้วยนะครับ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ อ่าก็มีพริกที่เราปลูกเองนะครับไม่มีสารพิษไม่มีสารเคมีนะครับ คลิปหน้าจะพาไปดูต้นทุเรียนที่เราปลูกนะครับ ว่าจะใหญ่ขนาดไหนนะครับ ปลูกประมาณได้ สองอาทิตย์แล้วนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ กดติดตามคลิปหน้าจะพาไปดูต้นทุเรียนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ก็บอกว่า สวัสดีครับ